สวัสดีครับมาอยู่ช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับ วันนี้มาอยู่กับเนื้อครับผม เนื้อวัวครับ สดๆจากเขียงเลย นี่ครับ ดิ้นดึงดึงเลยครับผมวันนี้มาทำเมนูอะไรครับ
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มเนื้อเนาะจุ่มแบบสไตล์อีสานนิดนึงครับเดี๋ยวทำจิ้มแจ่วครับผมเดี๋ยวติดตามชมนะครับอันนี้สับเสร็จแล้วนะครับ
จ้ะ
<laughs> ซอยเสร็จแล้วเอามาหมักกับไข่นะครับผมให้ฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับผมหมักไว้สักชั่วโมงครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามดูครับผม อันนี้ก็เป็นใบโหระพาครับใบใหญ่มากอุดมสมบูรณ์พร้อมกับใบ อะไรนะครับ ใบนะ
ยี่หร่า
ใบยี่หร่าครับผมพอดีไม่ได้รับทานนานก็เลยเรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะครับแล้วก็ อะไรนะ
ตังโอ
ตั้งโอครับอันนี้ก็ใส่พวกน้ำซุปอะไรนี้บอกเลยครับว่าหอมกรุ่นแน่นอนครับ วันนี้ก็จะผสมสไตล์อีสานนิดนึงนะครับผมจิ้มจุ่มสไตล์อีสานเนาะ ครับผมอ้าวฝั่งนี้มาทำอะไรครับนี่อันนี้ไม่ใช่จิ้มจุ่มนะนี่ ฟักเนื้ออย่างนี้ โอ้ ฟักได้ละเอียดเลยนะครับนี่ ละเอียดมากครับผมให้ดูใกล้ๆประมาณนี้ แล้วก็มีเพี้ยด้วยครับอันนี้ ทำอะไรครับลาบเหรอครับ
จะก้อย
ก้อยอ๋อก้อยอะไรครับมะนาวเหรอ
ค่ะ
อ๋อก็ว่าอยู่ไม่มีเลือดเนาะแต่ไม่ได้ใส่ขี้เพี้ยนะครับ เดี๋ยวใส่มะนาว ฟักครับผมแมนครับครับเซลครับผม
เอาถุงมือ
ใส่หม้อนะครับเดี๋ยวเรามา โอ้ยถึงขั้นตอนในการคั่วพริกคั่วเองครับผม ควันขโมงชงเฉงเลยครับ คั่วเองตำเองมันจะหอมอร่อยกว่าครับเพราะว่าเราจะมาทำจิ้มจุ่มแล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบอีสานเนาะจิ้มแจ่วครับ <coughs> ก่อนแท้แน่นอนครับผม ไปดูระยะใกล้ๆนะ ตัวบองจิ๊ <laughs> ลงไปข้างล่างนะครับไปตากข้างล่างนะครับ นี่ครับโอเคครับผม เดี๋ยวมาถ่ายต่อเนาะครับ หาช่วยชากันยังไม่เสร็จนะครับผมมาต่อกันด้วย ก้อยเรานะครับก้อยมะนาวครับ นี่ผงวิเศษครับผมเรียบร้อยครับ
เอาเกลือ
ครับผมเกลือนิดนึงครับผม
รู้ว่า
โอเคครับ ยิงเสียงไหมครับเสียงแห่งการคั่ว นี่พริกที่เราคั่วมันจะเป็นสีจังสีนะครับ นี่ครับ ชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามความชอบเลยครับทำไม่ได้ครับผมข้าวคั่วครับคั่วเองใส่ทุกมัดทุกใส่ถุงไว้ แล้วเพิ่มน้ำปลานิดนึงครับ สุกแค่สุมันนะครับ ซอยสดๆเลยมะนาว จวดมะนาวใส่นะครับ นี่ ก้อยมะนาวแบบ สุดจวดจ้าดครับผม ก้อยจริงไม่ต้องปรุงอะไรเยอะครับมันอยู่ที่เนื้อถ้าเนื้อดีเนื้อสดอะยังไงกินก็แซ่บครับผมซอยจุสดๆยังแซ่บครับผม นะสุดท้ายครับผมเดี๋ยวซอยต้นหอมผักชีนิดนึงครับ ซอย ก้อยนี่ต้องอย่างนี้นะครับ ลาบก้อยนี่ต้องสดๆซอยสดๆเลยมันจะได้กลิ่นหอมดับกลิ่นคาวได้ดีครับ จวดจวดจวดไปเลยครับผม นี่นะ คลิปนี้เราก็จะมี 2-3 เมนูนะครับแต่เมนูหลักๆก็คือจิ้มจุ่มเนาะครับผม อันนี้เป็นเมนูแบบว่ากับแกล้มไปก่อนครับผม กับแกล้ม แค่นี้ครับ อันนี้ก็ใส่จั่วลงไปครับผม
โอ้
นี่ครับสีสันโอ้ยสุดยอดครับผม มันต้องสีนี้ครับก้อยมะนาวไม่ใช่เป็นวันที่ไปกินที่ร้านนะสีจืดๆชืดๆครับผม จ้ำกับข้าวเหนียวแล้วมันไม่จุดจ้าดครับผมเนาะมันต้องอย่างนี้ครับ พริกต้องถึงพริกขั่วดอกดำๆอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวชิมนะครับเดี๋ยวผมชิมแป๊บนึง เมนูบอกเลยกับแก้มก็ดีครับผม จ้ำข้าวเหนียวกินแบบอาหารหลักก็ดีครับผมนี่ ตบท้ายด้วยอะไรครับ เชื่อพี่น้องเชื่อนี่ครับอีสานของแท้ครับผม ครับผมเดี๋ยวตามเมนูต่อไปครับ น้ำซุปก็ตั้งหม้อแล้วครับหม้อกระทะไฟฟ้าครับผม ใส่ง่ายครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับผมตะไคร้ใบมะกรูดอะไรที่หอมๆเนาะตามด้วยผงเนื้อครับผมเพราะว่านี่เราจุ่มเนื้อนะครับถ้าจุ่มหมูก็ต้องใส่ ซองสีเขียวซอง หมูนะครับ นี่สังเกตได้ง่ายครับผมมีโคเนาะครับผม มีโคและมีวัวครับผมนี่ครับ วันนี้มาอยู่กับน้องบอสครับน้องบอสสวัสดีครับ สวัสดีครับเขินตลอดเลยนะน้องบอสนี่ ครับผม บรรยากาศเนาะภายในร้านก็มีนั่งดื่มนั่งดื่มกันบ้างครับ ติดตามชมต่อไปครับผมขั้นตอนนี้นะครับทีนี้ก็น้ำตาลนะครับไม่ใช่นะครับผงนัวนะครับ เพราะเราทำเยอะนะครับต้องใส่เยอะหน่อยพริกที่เราคั่วเมื่อกี้เนาะที่ฮัชชุยฮัชชุยกันนะครับ ครับ นี่ สไตล์อีสานต้องจดจ้าดครับผม ขาดไม่ได้ครับ ข้าวคั่วครับผมหมดแล้ว ข้าวคั่วในคั่วเองนะครับ คั่วเองตำเองมันจะเป็นเม็ดที่ว่าแตกละเอียดไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าปั่นนี่รู้เลยว่ามันจะเป็นผงขุยเนาะ <coughs> น้ำปลาครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับผมจัดไปหนักๆเลยครับ ค่อยใส่น้ำซุปเพิ่มเนาะถ้ามันแห้ง นี่ครับ ช็อตต่อไปครับ มะนาวครับผมมะนาวหั่นไว้เยอะครับนี่
เดี๋ยวขอปิดพริกก่อนนะฮะ
ยาวนะครับมะนาวนะครับ มันอย่างว่าแหละครับมันกับข้าวที่เราทำแต่ละวันเนาะมันเบื่ออาหารครับแล้วก็วนอาหารไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็กินอะไรที่ไม่ใช่เกี่ยวกับพวกข้าวเท่าไหร่แล้วก็มาเกี่ยวกับพวก จุ่มร้อนๆนะครับผม ครับแซ่บๆครับ ตามสไตล์ ภาคกลางผสมอีสานเนาะ ครับผม จิ้มจุ่มจะเป็นตัวน้ำจิ้มจุ่มเป็นตัวออกแนวภาคกลางนิดนึงเนาะ แต่น้ำจิ้มนี่บอกเลยว่าอีสานขนาดแท้ครับผมนี่
นานนิดนึงนะคะ
คลุกเคล้าครับผม มันก็จะข้นเดี๋ยวเราเข้าไปใส่ไอ้น้ำซุปเพิ่มเอาครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ เจือด จวดเครื่องลงไปครับ ขั้นตอนนี้ก็ ใครอยากได้ขมก็ใส่ขมเพิ่มนะครับยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรน้องพร จำไม่ได้แล้วครับขมนี้บอก น่าจะโอเคครับผม <coughs> เป็นขมมาตรฐานเนาะที่เขามีขายกันทั่วประเทศครับ
มันต้องขมนิดนึงอ่ะจะอร่อย
โอเคครับประมาณนี้ครับ ขั้นตอนนี้เรา เดือดแล้วครับ นี่เราก็มาใส่น้ำจิ้มเนาะ <laughs> ไม่ใช่ใส่น้ำจิ้มใส่น้ำซุปใส่จิ้มแจ่วแล้วครับ
เอาแม่เวียไม่เอาหมูมาเอาเนื้อมา
แต่เน้นถ้าใส่น้ำพวกนี้ต้องเป็นน้ำร้อนนะครับถ้าไม่ใส่น้ำร้อนมันจะเสี่ยงต่อการเป็นท้องเสียนะครับ จะลำบากในตอนเช้านะครับการงานไม่ต้องทำเลยทีเดียวครับผม นี่ คนเลย จดจานแน่นอนครับสูตรน้ำจิ้มครับ ไม่ต้องชิมก็รู้แล้วครับผมประมาณนี้ครับ
อ่ะ
โอเคครับผมนี่กำลังเดือดแล้วครับฝั่งนี้ อันนี้ อาหารจีนอาหารลาวแล้วครับนะ ประมาณนี้ครับบรรยากาศจวดจ้า
ใส่ดีไหม
ใส่ดีครับผม ใส่ดีขมๆอร่อย
ดีในตู้ก็มี
โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับประทานนะ ชิมให้ดูคนละคำสองคำนะครับนี่แล้วเมื่อกี้เราใส่ผักลงไปนะครับมีใบโหระพามีอะไรนะ
ใบยี่หร่าผักบุ้งผักอะไรก็ได้ค่ะ
ใบยี่หร่า ครับแล้วแต่
ใส่ได้หมด
แต่นี่อยากได้ความจัดจ้านใส่ใบยี่หร่าโอ้โหเผ็ดร้อนแน่นอนครับผม
ระวังไม่ผ่านนะผม
อ่ะแม่เวียกินเลย
เอาอันนั้นใส่หมู
เดี๋ยวเราให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งครับ
พอแล้ว
เอาหมูใส่
เฮ้ยช่วยอีกอันหนึ่งมาแบ่งน้ำจิ้ม
เริ่มเดือดแล้วนะครับหน่วยกล้าตายแล้วครับผม ไหนอาวุธครับ ขออันนี้แบ่งตักแบ่งกันนะครับผม แบ่ง
ตักแบ่งมาทางนี้
ร้อนๆกันเนื้อสดแน่นอนครับผม อันนี้ก็เป็นกับแก้มนะ ผัดกะเพราไก่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับหมดแล้วเหลือแต่วิญญาณนะครับ ก็แม่น้ำเมื่อกี้ครับผมเหลือแค่นี้แล้วครับ โอเคครับผม
อ่ะแม่เวีย แบ่งน้ำจิ้ม
<coughs> เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวบองจี้จะ จุ่มให้ดูสักชิ้นครับผมเนื้อนี่ไม่ต้องจุ่มนานมากนะครับจุ่มอีก ออกขาวๆเลยครับ ประมาณนี้ ก็จิ้มน้ำจิ้มนะครับ
โอ้โห
กระเจือด ร้อนๆนะครับผม มันจะนุ่มเนาะ
อืม
เพราะถ้าจุ่มให้มันสุกเลยอ่ะมันจะออกแข็งแข็ง มันจะหยาบเนื้อมันจะหยาบครับ เอาละครับ กระทะทองแดงครับผม เนื้อนี่ต้องจุ่มนิดเดียวครับถ้าไม่งั้นมันจะหยาบ
ไม่ขม
ผมเพิ่มขมแล้ว เดี๋ยวจุ่มให้ดูสักชิ้นครับผมผู้จัดการครับ
เพื่อกันชิมอืม
ครับผม จุ่มให้ดูสักชิ้นนะ จุ่มลงไปครับหน้าตาจะเป็นยังซี่ครับ จุ่มไหมครับนะ ครับเดี๋ยว
โอ้ย
พอเราสุ่มไปมันจะอย่างว่านะครับ
เรียกอะไร
เจือด
อืม ผ่านไหม
อะไรนะเขาเรียกอะไร
จิ้มจุ่ม
ไม่อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
เจียวฮ้อนเจียวฮ้อน
ไม่เส้นจีเส้น
เซนจิเซนจิ มันจะกรุบๆเหมือนเซนจินะฮะ แซ่บๆครับ ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศวันนี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลากันไปก่อนครับครับผม กับลูกค้านะ วันนี้ก็3 ทุ่มแล้วครับใกล้ปิดร้านนะครับเดี๋ยวทาน นี้จะหน่อยก็ไปกันนะครับผม ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ